อ่างอาบน้ำสวยๆนะคะของคอนโด บรรยากาศโอเคเลยนะคะ การดีไซน์ โคมไฟ ห้องน้ำนะคะ มีกระจกรอบด้านเลย อันนี้ก็มีกระจกใสไว้อาบน้ำนะคะ ดีไซน์สวยงามสมกับเป็นคอนโดหรู เหมาะสมกับราคานะคะ สองล้านอัพ อ่างอาบน้ำก็ดีสำหรับคนชอบอาบน้ำ เปิดน้ำอุ่นอย่างนี้นะคะ บรรยากาศดี ช่วงนี้โควิดเราก็ต้องอาบน้ำอุ่นเพื่อให้ร่างกาย ปรับสมดุลให้อากาศ อุณหภูมินอกกับอุณหภูมิในตัวเรามีความอุ่น เพราะว่าไวรัสไม่ชอบอุณหภูมิที่ค่อนข้างอุ่นร้อนนะคะ อาบน้ำอุ่นกันอย่างนี้เนาะ โอเคนะคะ ดูบรรยากาศคอนโดนะคะ เพลงนี้เพลงโปรดเลยวัดปะล่ะ <laughs> พี่ดีเจโปรดิวให้นะคะ เพลงนี้ นี่คือคอนโด สองล้านกว่า สามสิบ ตารางวานะคะ มันมีสองห้องสองโซน แล้วก็เห็นวิวในตัวเมืองสวยๆจากข้างล่างลงไปอย่างนี้นะคะ เห็นสนามเทนนิสเห็นอะไรด้วย สามเตียงนะคะ แล้วก็มีโซนอีกห้องนึงติดกันตรงนี้นะ เราไม่ได้เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ห้องรับแขก อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้า ของใช้ต่างๆ ห้องน้ำค่อนข้างหรูเลยนะคะ คอนโดนี้ ห้องน้ำดีมาก จะมีโซนแบบ อ่างอาบน้ำสวยๆ เปิดน้ำอุ่น เปิด น้ำเย็นได้ตามใจชอบนะคะ มีเครื่องสปาหอมๆ อันนี้ก็โซนแบบเปิดปิดได้ เป็นฝักบัว มีฝักบัวเพดานด้วยนะคะ แล้วก็ฝักบัวอาบ แล้วก็ เป็นกระจกใสปิดได้อย่างนี้ สำหรับ ไม่ให้น้ำกระเด็นอย่างนี้นะคะ เป็นสัดส่วน ก็จะไม่มีน้ำกระเด็นออกมาให้เรี่ยราดให้สกปรก จริงๆมันมีอีกห้องนึงแต่เราคงไม่เข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ ห้องนี้กัน เราก็จะเป็นห้องโซนรับแขกแค่ตรงนี้พอ อันนี้ก็ พี่น้องนอน สบายๆได้หลายคนนะคะ โอเคนะคะ ภาพคอนโดสวยๆ ดูวิวสวยๆเนาะ ซื้อขายไว้เก็งกำไรก็ได้หรือปล่อยให้เช่าก็ได้นะคะ ได้หลายอย่าง วันนี้มาดูคอนโดกันนะคะ คอนโดที่ซื้อใจกลางเมืองนครสวรรค์เลยนะคะ นี่เลยบรรยากาศคอนโดนะคะ อืม นี่ก็มีตู้เย็น อืม ของกินก็เก็บไว้ในกล่องนะคะ ไม่มีอะไรแช่เท่าไหร่ ไม่มีชักไว้แก้วนะคะ อืม ในข้างบนก็ครีมทาผิวน้ำดื่ม อืม อืม เตียงนอนที่คอนโดนะคะ สะอาดสะอ้าน แล้วก็วิวจากคอนโดลงไปนะคะ ชั้นที่สิบกว่าก็จะสูงประมาณนี้นะคะ มองเห็นบรรยากาศตึก รอบๆคอนโดที่เราอยู่ บรรยากาศจังหวัดนครสวรรค์สวยๆนี่นะคะ ดีไซน์คอนโดก็โอเคน่าอยู่นะคะ อืม มีเตียงให้นอนได้ หลายๆคนนะคะ อืม กว้างขวาง เรียบหรูดูดีนะคะ ชั้นวางของห้องน้ำ จ๊ะเอ๋ อืม อยู่กับเพื่อนคนสวย น่ารัก อืม นี่เลย ห้องนอนนะคะ บรรยากาศห้องนอน อืม อืม พาชมคอนโดแล้วก็วิวคอนโดสวยๆนะคะ ตอนนี้ซื้อหากันอยู่ที่สองล้านนะคะ อืม บางคนก็ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรหรือว่าให้เช่านะคะ ก็ ดีกว่าไปลงทุนด้านอื่นเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีไปเช่าก็ดีนะคะเหมาะ โอเคค่ะ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าทำนะคะ ซื้อคอนโดไว้ให้เช่าหรือว่าเก็งกำไรไว้ขายต่อ โอเคนะคะ อืม บาย อืม